เดี๋ยวจะพาไปดูป้ายชื่อเดี๋ยวว่าป้ายชื่ออะไรนะครับ อ่า ไปดูป้ายชื่อกัน ลักษณะไม่มีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าด่านเลยนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นผู้ควบคุมครับ พันตำรวจโทชัยชิด โอ่งกลางนะฮะ นะครับเป็นผู้ควบคุมนะฮะ อ่ามีเบอร์ผู้บังคับการจังหวัดกาฬสินธุ์ชัดเจนนะครับ นะฮะอ่าแต่ว่ากล้อง ซี ซี ที วี อยู่ด้านหน้าจุดตรวจไม่มีนะครับสังเกตได้เลยนะ ให้ดูเลยนะครับไม่มีเลยนะ อ่าต่อครับทีนี้ กล้องกล้องไม่มีครับ นะฮะ นี่ฮะมาจู่ๆมาโบกเรียกนะฮะไอ้ผู้ไอ้สารวัตรอยู่บ่ไอ้ สารวัตรอยู่บ่ อยู่ไหมอ่า
ควบคุมด่านนี้
เอา ฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้ด้วยครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย กล้องบ่มีว่าไอ้กล้อง ซี ซี ที วี ไหมไม่กล้องหน้าด่านไหมกล้อง ซี ซี ที วี ไหม ไม่มีเหรอ นะฮะนี่ฮะเห็นไหมไม่ตอบนะครับ บ่ตอบกล้องนะครับ อ่ะมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะ ตั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ฮะ อ๋อ นี่ครับมีการเปรียบเทียบปรับตรงนี้เลยนะ ผู้หมวดนะ มีการเปรียบเทียบปรับอยู่ตรงนี้เลยอ๋อกล้องอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้มีนะ มีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่ฝั่งนี้นะแต่ฝั่งนู้นไม่มีนะเพราะว่าเขาตั้งอยู่สองฝั่งมีฝั่งนี้ด้วยนะ แล้วมีฝั่งนู้นด้วยนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน กล้องลักษณะกล้องจะอยู่ตรงหน้าป้อมนะครับกล้องอยู่ตรงหน้าป้อม นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันว่า ป้ายชื่อชื่อเดียวกันกับฝั่งนู้นไหม นะครับมี ตามหลักจะต้องมีกล้องซีซีอยู่ทางทางเข้าด่านก่อน นะฮะอันนี้ตั้งอยู่ตรงหน้าป้อมนะฮะ เดี๋ยวมาดูป้ายกัน นะ ถนนก็จะมีบีบด้วยกลวยนะ จากถนนสองเลนก็เหลืออยู่เลนเดียวนะฮะนี่ฮะลักษณะกลวยตั้งนะ อ๋อโอเคครับป้ายชื่อก็เป็น เป็นจุดเดียวกันนะครับ อืมนี่ฮะ ชื่อเดียวกันครับ สองฝั่งมีป้ายสองฝั่งก็จริง นะฮะ นะครับ เออ นะฮะ ประมาณนี้ครับ ผู้ปฏิบัติงานเห็นอยู่บนถนนเนี่ยตอนนี้มีอยู่สามคน แล้วก็มีผู้หมวดอยู่คนหนึ่งกำลังเขียนเปรียบเทียบปรับหรือยังไงไม่แน่ใจนะ มีผู้หมวดอยู่คนหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวดูลักษณะการเขียนใบสั่งของเขานะว่าเขาเขียนใบสั่งแล้วเขาจะยังไงต่อนะครับ ว่าจะมีการเขียนใบปรับเป็นพินัยให้ไหม บังคับให้จ่ายตรงที่หน้าป้อมนี่เลยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันนะ เนี่ยฮะ ปิดหน้ากากทุกนายนะฮะ ปิดหน้ากากทุกนาย อ่ะต่อครับทีนี้ มาดูกัน รถที่นำมาใช้ก็เป็นรถป้ายตาโล่นะฮะ นะอ้าว ไม่มีการปรับแล้วเหรอครับทีนี้ นี่ครับ นะฮะ ถึงปรับเท่าไหร่ได้ ถึง
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งว่ะเขาหายังไงเขาเบิ้งได้เลยบ่
ขอหา
เขาหายังไง
ผู้เดียวผมเอาเบอร์ใส่เข็มขัดครับ
ยังกอบว่าใส่เข็มขัดเนี่ยไพ่อ๋อเต
แม่นแม่นครับผมเข้าไปรถด้วย
เตคือบ่เอาไปปรับบ่งอื่นโหลดไปปรับมืออื่นเมื่อไหร่ก็ได้ตัว
ผมบอกไปเซ็ตผมบอกให้
บ่ออกไปเซ็ตให้อ๋อบ่อันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดนะเขาเขาพูดนะว่าไม่ออกไปเซ็ตให้ นะครับ นะดูลักษณะนะฮะในการทำงานนะฮะ ใบขับขี่นะดูใบขับขี่นะสภ.สภ.โนนสูงนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูกัน ฝั่งนู้นยืนกันสองคนอ๋อทั้งหมดมีห้านาย เนี่ยสองคนฝั่งนู้นมีสองคนฝั่งนี้มีสามคนนะ นะ ปิดหน้ากากทุกนายนะซึ่งเขามี ระเบียบบอกว่าให้ให้ไม่ให้ใส่หมวกไอ้โม่งนะไม่ให้โม่งปิดพรางใบหน้านะฮะมีทุกนายเลยครับห้านายนี่ สองนายนี้ก็ปิดนะสามนายนี้ก็ปิดนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ นะ อ่ะสวัสดีทุกคนผมมองไม่ค่อยเห็นเอ่อคอมเมนต์นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เต้บนสวัสดีครับ กอบสารคามสวัสดีครับกอบสารคาม นะ อ่า เห็นเขาบอกว่าตรงนี้เมื่อกี้ผมไปซื้อกาแฟนะเขาบอกว่า เขาบอกนะเขาบอกร้านกาแฟบอกว่าตั้งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์บางเสาร์ก็ตั้งนะเห็นเขาพูดอย่างนั้นนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ เขาพูดมาอย่างนั้นนะว่าตั้งทุกวันแหละ นะ อืมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าตั้งทุกวันหรือเปล่านะ ดูแต่ละคนนะ ปิดพรางใบหน้าทั้งหมดเลยนะระเบียบเขาก็มีให้เห็นอยู่ว่า ไม่ให้ปิดพรางใบหน้านะให้เปิดหน้าให้อย่างชัดเจนนะ ก็ว่าพอเราไปถามเหตุผลเขาว่าทำไมถึงต้องปิดพรางใบหน้าบอกว่า แดดมันร้อน เขาว่าอย่างนั้นนะ แดดมันร้อน ต้องปิดหน่อยนะเขาว่าอย่างนั้น นี่นะมอไซค์ขับมาไม่ได้สวมหมวกนะดูแล้วปล่อยผ่านไหม เอิญบอเออเอิญอยู่ เออ เห็นไหม อ่า อ่าปล่อยผ่านเลยไหมฮะทีนี้อ่าเหมือนจะเรียกแล้วก็ปล่อยผ่านเลยนะ นะครับ <laughs> นะประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไรนะครับผม เดี๋ยวดูดูดู อืม เปล่าครับยืนดูเฉยครับ ยืนดูได้ไหมพี่ได้เนาะ เออ พี่ทำมาเลยพี่ปฏิบัติหน้าที่ไปเลยผมยืนดูเฉย นะ ตรวจตรวจเอกสารรถนะ นะเคร่งครัดนะ ดูเอกสารว่าถูกต้องไหมนะ เอา มาได้ใส่ไอ้ มาได้ขอนแก่นบ่ เพิ่นเอิ้นนี่ยังอ่ะเพิ่นเพิ่นว่าข้อหายังอ่ะ บ่ ข้อหายังเนาะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอ๋อ อ๋อนะฮะอันนี้ไม่ได้ปิดแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะ โอ้ยออกไปสร้างให้เพิ่นรถมาติดแผ่นป้ายทะเบียนออกไปสร้างรถ ไปปรับอยู่ไหนก็ได้พี่ ไปปรับขอนแก่นก็ได้ อืม นี่ก็ป้ายแดง นะฮะ <laughs> อยู่ในสิทธิ์ของเจ้าพนักงานว่าสั้น
ถ้าถ้าถ้าเป็นจุดกวดขันวินัยจราจร
เออ
ผมสังเกตเห็นนั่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 น คนนั้นก็บ่ใส่หมวกกันน็อก
ก็บ่ใส่หมวกกันน็อกเออนั่นน่ะ
เออกวดขันแบบใดเรียกปฏิบัติบ่
น่ะ นี่ฮะนี่ฮะน้องผู้หญิงคนนี้นะ
อ่า ท่านเลือกปฏิบัติหรือไม่คือคือหลายหลายหลายครั้งหลายครั้งหลายท่าแล้ว
เออ
เออ
แลนเขาโรงเรียนไปแล้วเออนั่นแหละแลนเขาโรงเรียนไปแล้วนะ
การการ บังคับใช้กฎหมายมันต้องเป็นไปตาม
เออ
กฎหมายบ่
นะ
ระเบียบว่าอย่างไร
อืม
การกวดขันวินัยจราจรท่านเรียกปฏิบัติบ่ ในการ ตรวจเอ่อหยังใบขับขี่พรบเป็นการเรียกปฏิบัติบ่
เออ เออ เออ
เออ แม่นบ่ล่ะ
พันตำรวจโทอยู่บ่เนาะเดี๋ยว
นั่นน่ะ
ถาม สารวัตรพิชิตอยู่ไหม ไปถามว่าสารวัตรพิชิตอยู่ไหมนะ ผมไปถามดูเฉย ผมจะสอบถามสารวัตรพิชิตนะครับว่า ทำไมไม่มีกล้องวงจรปิดอ่า ซี ซี ที วี อยู่ที่หน้าด่านฝั่งนู้นนะฮะ ผมผมแค่อยากจะมาถามเฉยๆนะว่าท่าน ท่านอยู่ไหมไม่รู้ว่าสารวัตรอยู่หรือเปล่านะ สวัสดีครับพี่สารวัตรพิชิตหรือเปล่าฮะ
นะ
สารวัตรพิชิตนะฮะ
ไม่ใช่สารวัตร
อ่าสารวัตรพิชิตอยู่ไหมครับผู้ที่ควบคุมด่านในวันนี้ครับ
ผมควบคุมด่านครับ
อ้าวแล้วทำไมแล้วป้ายชื่อพี่อยู่ไหนอะครับพี่
ผมท่านติดภารกิจเมื่อกี้นี่ครับ
เอ่อแต่ว่าจริงๆวันนี้เป็นท่านที่ไหมฮะที่ที่เข้ามาควบคุมด่านในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าท่านไม่ได้ติดป้ายเป็นชื่อท่านนะ
ท่านก็มาแล้วล่ะแต่ว่ามันมีเหตุ
มีเหตุอะไรฮะ
ไปชุมชนยั่งยืนยาเมื่อกี้นี่เขาแจ้งมาท่านก็เลยไปชั่วคราวนะครับ
เหรอครับ แล้วทำไมต้องต้องตั้งถึงสองฝั่งเลยเหรอพี่ ผมสงสัยว่ามันตั้งสร้างได้ทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่า
ตั้งได้มันก็เป็นจุดเราลงระบบแล้วเนี่ย
เหรอครับอ๋อแต่ในเมื่อตั้งสองฝั่งมันก็ต้องมีกล้อง
ครับ
ซี ซี ที วี ด้านหน้าทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับ
มันกล้องประจำตัว
ใช่อ๋อก็คือว่าตามตามระเบียบนี้กล้อง
คาเมล่าก็มี
ซี ซี ที วี นี่ก็ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมครับ
กล้องซี ซี ที วี ก็มีนี่อยู่ข้างหน้าก็มีไง
ซีซีไม่ ซี ซี ที วี ที่ที่ก่อนที่จะเข้าด่านเนี่ยพี่ตามตามตามที่สน.
อันนี้มันก็สอบได้
ทองหล่อได้เคยทำไว้ให้ดูอ่ะพี่
ครับ กล้องไอ้คาเมล่าประจำตัวเขาก็มีกล้องนี้ก็มี
ใช่ไหม ไม่ผมพูดถึงกล้อง ซี ซี ที วี อะครับพี่
ครับ
ก่อนที่จะเข้าก่อนที่เข้าด่านมันจะต้องมีกล้อง ซี ซี ที วี อันนี้อันนี้ผมถามเฉยๆพี่มันไม่ต้องมีก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ มันก็มีประจำอยู่เนี่ย
อยู่ไหนฮะ
นี่ไง
ไม่ผมนี่มีฝั่งเดียวแล้วฝั่งนู้นเหรอครับพี่
ตอนนี้ก็ก็มีนะ
แล้วฝั่งนู้นเหรอครับพี่
ครับ
ฝั่งนู้นไม่ต้องมีก็ได้
ฝั่งนู้นก็มีเจ้าของเจ้าหน้าที่ที่คาเมล่า
อ๋อนะฮะ
ครับ
ก็คือ ท่านประวิตรเนาะท่านเป็นผู้ควบคุมด่านในวันนี้นะ
ใช่ครับ
ท่านประวิตรแก้วน้อยนะเป็นผู้ควบคุมด่านในวันนี้ส่วนท่านพิชิตไม่ได้อยู่นะแต่ก็
ท่านเกตมามาแล้วก็ท่านก็มีภารกิจแล้วก็สลับกัน
อ๋อ อ๋อจริงๆท่านโกโคเขาจะเอาชื่อของท่านมาตั้งที่ป้ายมาติดที่ป้ายให้เรียบร้อยเพราะว่ามันจะประชาชนจะได้ไม่สับสน
ก็มาสอบถามได้ครับ
ถูกไหมฮะ ก็ก็นี่ครับก็มาสอบถามนี่แหละครับผมก็มาสอบถามท่านก็ควรจะ
ครับผม ครับ
แก้ไขในจุดนี้ด้วย ถูกต้องไหมฮะ
มันเหตุเร่งด่วนครับ
เหตุเร่งด่วนอะไรครับมันเป็นจุดสกัดเหรอครับที่นี่เป็นจุดสกัดหรือว่าเป็นจุดตรวจครับ
แค่ ท่าน มีภารกิจ จุดสกัดจุดตรวจ
ไม่ไม่ใช่พี่มันจะต้องเป็นจุดสกัดหรือว่าเป็นจุดตรวจครับพี่
ก็จุดตรวจด้วยจุดสกัดด้วย
เอาเอาสองอย่างเลยรวมกันเลยฮะ
มันลงระบบที พี ซี ใช่
แล้วแล้วเหตุและเหตุและเหตุที่ว่าเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนเป็นอะไรครับพี่
เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน
เหตุเหตุมันคืออะไรครับพี่
อะไร
มีคนปล้นธนาคารผ่านมาแถวนี้หรือเปล่าหรือยังไงฮะก็เป็นจุดสกัดไงฮะ มันต้องมีเหตุสิครับพี่ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
มันด่านมัน
ไอ้ตกลงเป็นเป็นอะไรกันแน่เป็นจุดตรวจหรือเป็นเป็นจุดสกัดกันแน่
จุดตรวจด้วยจุดสกัดด้วย
จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรครับ
เออเออ
จุดตรวจก็คือเป็นจุดกวดขันวินัยจราจรด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเอาทุกอย่างเลย <laughs> ก็เป็นทุกอย่างเลยใช่ไหม
ก็เราป้องกันเหตุด้วยครับ
ป้องกันเหตุ
ครับผม
อ๋อแล้วที่มาตั้งในวันนี้เป็นใครใครเป็นผู้ออกคำสั่งพี่
ผู้การนะครับ
ผู้การเนี่ยก็ต้องเป็นจุดก็ต้องเป็นจุดตรวจสิครับทั้งนั้น
ก็นั่นแหละ
อ่าเป็นจุดตรวจใช่ไหม
มันก็จุดป้องกันเหตุด้วยครับ
อ่า
ครับ
อ่าโอเคแล้วการการที่มาตั้งจุดตรวจในแต่ละครั้งเนี่ยจะต้อง อ่ามีอ่าเขาเรียกว่ามีแผนล่วงหน้าประมาณกี่วันนะพี่
มันมีเขาลงระบบ ที วี ซี อยู่แล้วนะครับ
แผนเนี่ยออกทุก
อ่า
อ่าทุก
อันนี้อันนี้เห็นผมได้ยินชาวบ้านเขาพูดมาว่าที่นี่ตั้งทุกวันเลยจริงไหมครับ ผมได้ยินมาทุกวัน
ก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกวันนะครับ
ไม่ได้ทุกวันมี
ครับตามตามเหตุเฉพาะกิจตาม
ตามอย่างเดือนหนึ่งสักตั้งสักกี่ครั้งครับเดือนนี้อยู่ที่เนี่ยยาสพเนี่ย
ตามภารกิจเรา มันกำหนดไม่ได้ครับเพราะแต่ว่าเราเราขออนุมัติผู้การไปเขาให้สามสิบวันนะครับ
ให้สามสิบวันอ่าอ่าล่วงหน้าใช่ไหมฮะล่วงหน้าสามสิบวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับมาสอบถามเท่านี้โอเคครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับนะฮะ ประมาณนี้นะ รวมทุกอย่างเลยครับจุดตรวจจุดสกัดรวมทั้งอะไรนะไอ้ กวดขันวินัยจราจร <laughs> ทุกคนประมาณนั้นนะประมาณนั้น นะครับแล้วก็ผู้ควบคุมด่านที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ด่านนะฮะตามที่ทุกคนได้เห็นนะฮะ ตามที่ผมทุกทุกคนได้ยินนะอันนี้อันนี้ผมถามท่านตอบเองด้วยกับมือนะฮะท่านตอบเองนะฮะ ชัดเจนนะ <laughs> อ่ะโอเค เอาให้ทุกคนได้กระจ่างกันเท่านี้นะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะก็ให้เขาทำงานต่อไปครับพวกผมเองก็จะได้
เป็นยังไง
เดินทางต่อ
เป็นยังไงบ้าง
ก็คือผู้ควบคุมด่านไม่อยู่ที่ด่าน
เอ้า
เออก็ท่านประวิตรเป็นคนคุมด่าน
จริงเหรอ ยศอะไร
ยศก็สารวัตรเหมือนกันหนึ่งดาวมงกุฎนะ
สารวัตรแต่ทำไมไม่เอาไม่เอามาใส่ป้ายอ่ะ
ก็ ถามแล้วท่านบอกว่ามันฉุกเฉินเร่งด่วนก็ไปเรื่อยครับทีนี้อ่ะก็
อืม
ประมาณนั้นนะทุกคนนะ
ถ้าไม่พร้อมอย่าตั้งใช่ไหม
จริงๆไม่พร้อมอย่าตั้งนะครับผมถ้าไม่พร้อมอย่านี่สรุปก็คือเอาทุกอย่างนะครับมีจุดตรวจทั้งจุดสกัดทั้งจุดกวดขันวินัยจราจรเอาทุกอย่างเลย
เออถ้าไม่พร้อมอย่าตั้ง แล้ว อืมไม่พร้อมอย่าตั้งก็คือขี้มูก
สรุปนะฮะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะ
คำสั่งขี้มูก
ตามตามตามที่ผมตามที่ผม ตามที่ผมได้สอบถามมาเมื่อสักครู่นี้นะเอานะฮะ
ป้ายอ่ะ
นะทุกคนก็ให้ทุกคนไปพิจารณาดูเอาก็แล้วกันนะว่ามันเป็นอย่างนี้ซึ่งในระเบียบเออซึ่งในระเบียบมันจะต้อง
ยายนางคืออะไร